ในงบไม่เกิน ห้าสิบ ไปยังไงมาดูกัน เลือกสถานีลงเป็นเคหะนี่นะครับราคาถูกมากเลย ได้บัตรปุ๊บก็ไปขึ้นรถไฟกัน นั่งดูวิวไปเรื่อยๆ รถก็เหมือนพาเราออกต่างจังหวัดพอถึงสถานีเคหะแล้ว แล้วก็ขึ้นรถสองแถวข้างล่างสถานีต่อเลย ขึ้นรถสองแถวบอกไปสถานตากอากาศบางปู นั่งแค่สิบนาทีก็ถึงแล้วเย่เดินเข้าไป ห้าสิบ เมตร แล้วก็จะพบกับสะพานสุขตา เป็นสะพานที่ยื่นออกไปในทะเล ได้ชมวิวทะเลสุดลูกหูลูกตา แสงแดดอ่อนๆ สายลมที่เชิญมาให้สปริงมีความสุขมากดูวิวสักพักก็เริ่มหิว ที่นี่ก็จะมีตลาดของกินริมทะเลราคาไม่แพง ซื้อไปกินดูวิวทะเลไปปิกนิกไป หรือถ้าอยากนั่งกินแบบร้านอาหารก็มีร้านในตำนานอย่างศาลาสุขใจ เป็นร้านบรรยากาศคลาสสิกนั่งกินริมทะเล ให้ความรู้สึกคิดถึงบรรยากาศเก่าๆ เป็นร้านที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน ใครเคยผ่านยุค แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยต้องเคยสัมผัสความขลังที่นี่แน่นอน กินข้าวที่นี่ให้ความรู้สึกเหมือนนั่ง time machine ไปนั่งกินในยุค เก้าสิบ เพราะร้านเหมือนสตาฟมนต์ขลังบรรยากาศเก่าๆไว้เหมือนเดิม กินแล้วมีความสุขเหมือนได้ย้อนความทรงจำตอนเป็นเด็กที่ผู้ใหญ่พาไปกินร้านอาหารหรู ส่วนเรื่องรสชาติไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะมันอร่อยมาก ยิ่งอาหารทะเลคือสดจริง วัตถุดิบดีเพราะอยู่ริมทะเลเลย กินอิ่มปุ๊บก็เข้าสู่ไฮไลท์ช่วงเย็น นั่นก็คือการดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยความที่เป็นสะพานยื่นมาในทะเลทำให้พระอาทิตย์ตกที่นี่สวยมาก และอีกหนึ่งไฮไลท์ก่อนกลับที่พลาดไม่ได้ นั่นก็คือการมาดูนกนางนวล ที่นี่ทุกวันตอนเย็นนกนางนวลจะชอบบินมารวมฝูงกันทำให้เกิด moment มหัศจรรย์ให้เราได้สังเกตและสัมผัสนกนางนวลอย่างใกล้ชิด
นกนางนวลน่ารักมาก สามารถให้อาหารได้ถ่ายรูปได้
แต่ห้ามเอานกนางนวลกลับ
บ้านนะไม่งั้นเสียระบบนิเวศหมด
ถ้าใครอยากมาทะเลแบบง่ายๆด้วย บี ที เอส ดูวิวสัตว์โลกดูวิวสวยๆ ได้กินอาหารอร่อย
ก็มาที่บางปูได้นะสนุกมากเลยเย้